โอเคครับเพื่อนๆ เราเจออะไรบางอย่างครับ เดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์เขาดูครับ สวัสดีครับพี่ ผมมาจากรายการสำรวจโลกครับ จะขอสัมภาษณ์พี่หน่อยครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาชมสารคดีสำรวจโลกกับmyChaiนะครับผม จะเปิดมุมมองของท่านนะครับ มุมมองใหม่ครับผม เป็นการสำรวจโลกผ่านทางรถบังคับ อาร์ ซี นะครับผม พร้อมแล้วเราไปรับชมตอนแรกกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ เรามาอยู่กันที่สวนสมเด็จข้างศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ มีต้นไม้สายลมแล้วก็สายน้ำครับ รู้สึกว่าตอนนี้ศาลากลางจะมีจัดงานด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เรามาพร้อมกับทีมถ่ายทำครับ นี่ครับทุกคนก็จะเป็นอุปกรณ์ถ่ายทำนะครับ แล้วก็อุปกรณ์สำรวจนะครับ เราจะใช้รถบังคับ อาร์ ซี ในการสำรวจนะครับ คันนี้ด้านในเนี่ยติดกล้อง เอฟ พี วี ไว้ด้วยครับ สุดยอดมากเลยครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งอุปกรณ์กันก่อนเลยครับผม อันนี้เป็นจอมอนิเตอร์สำหรับกล้อง เอฟ พี วี นะครับ ผมติดเข้าไปกับตัวรีโมทคอนโทรลแบบนี้เลยครับ จากนั้นก็เปิดกระโปรงหน้ารถครับ เสียบแบตเตอรี่เลย นี่ครับเพื่อนๆ มีไฟขึ้นแล้วครับ ตัวส่งภาพ เอฟ พี วี ทำงานแล้วครับผม นี่ครับจะมีกล้องอยู่ด้านในด้วยนะครับ เป็นมุมมองภายในรถสำรวจเลยครับจูนตัวรับสัญญาณเรียบร้อยแล้วครับ ภาพออกมาที่ได้ก็มุมมองประมาณนี้เลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ พร้อมแล้วไปสำรวจกันเลยเริ่มเมื่อยแล้วครับ เอาเก้าอี้มาครับ เดี๋ยวนั่งบังคับแบบชิวๆไปเลยครับ เพื่อนๆครับขับไปได้สักพักหนึ่งครับ ไม่รู้รถไปทางไหนแล้วครับ รู้สึกตอนนี้ผมจะหลงทางครับผม น่าจะไปทางนั้นนะครับ เดี๋ยวผมไปตามหาก่อนนะครับ โอ้ครับเพื่อนๆหลงไปนานแล้วกว่าจะกลับมาได้ครับ นี่ฮะมาสำรวจทางนี้ดีกว่าครับ มันจะพอมองเห็นรถอยู่ครับ เราก็จะเห็นรถไกลๆนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนไม่งั้นนะ หลงแน่นอนครับ เอาละครับเพื่อนๆ เราเจอสิ่งมีชีวิตครับผม เดี๋ยวต้องลองตามไปดูเขาหน่อยครับ ไปก่อนดีกว่าครับ ท่าทางจะไม่ค่อยดี เดี๋ยวเรามาติดกล้องเพิ่มดีกว่าครับผม ภาพจากกล้อง เอฟ พี วี นี่ ดูมันจะไม่ค่อยชัดเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวเราเอาติดกับแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ไปติดบนรถเลยครับ แบบนี้เลยครับ ง่ายๆเลย แล้วก็เราไปสำรวจต่อกันเลยครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้รถสำรวจของเราตรวจพบอะไรบางอย่างครับ น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่ พี่สบายดีไหมครับอ่ะอยู่อยู่แถวนี้มานานหรือยังครับ อ้าว ไปแล้วครับ สงสัยจะเขิน เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ก็จบไปแล้วครับสำหรับตอนที่หนึ่งสำหรับการสำรวจนะครับ ก็ได้เห็นวิถีชีวิตแล้วก็ธรรมชาติของที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนหน้านะครับ จะไปสำรวจที่ไหนติดตามได้เลยครับผม ทีมงานเดี๋ยวช่วยตั้งศูนย์รถหน่อยครับ มันวิ่งสายเหลือเกินครับ